อั๋น ภูวนาทฟาดไม่ยั้งโพสต์ข้อความถึงบุคคลปริศนา ฟาดไม่ยั้งอั๋น ภูวนาทคุณพ่อสายฟาดออกมาโพสต์ข้อความถึงบุคคลปริศนาอย่างแรงอีกครั้งผ่านอินสตาแกรมพร้อมประโยคชวนสงสัย ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองและปัญหาสังคมอยู่บ่อยๆสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างอั๋น ภูวนาทก่อนหน้านี้ก็เพิ่งออกมาโพสต์ข้อความถึงประเด็นพ่อค้าแอบส่งเตาผ่านไปรษณีย์พร้อมข้อความว่าเมืองพุทธเจอแบบนี้เงียบแต่พอสองพศออกมาเทศนาต่าง จากวิถีเก่าๆทำเป็นดิ้นผลาญ และล่าสุดก็ได้ฟาด Instagram Story อีกครั้งโดยการโพสต์ข้อความว่าการหลับหูหลับตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะสุดท้ายข่าวที่ฉาวโฉ่จะถูกแพร่นำเสนอไปทั่วโลกเพื่อสืบหาความจริง ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม.